สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ทำทุ่มเคยทุ่มเกลือนะ ก็แกงจืดนั่นแหละ แต่ว่าเราใส่ หัวหอมใส่กะปิ หรือบางคนมีปลาร้าใส่ปลาร้าได้นะ บ้านสมใจฝ่ายอยู่ฝ่ายสุราษฎร์กินกินกะปินะ ใส่ผงนัวนะ ใส่เกลือ สมใจใส่ดอกเกลือนะ ถ้าเราต้องการให้เค็มออกใส่ดอกเกลือ ใส่น้ำตาลนิดนึง นิดนึงไม่ต้องเยอะ ใส่ผงนัวจ้ะ ใส่กุ้งนะ น่าจะใช้ได้แล้วจ้ะ เดือดแล้วนะ ลูกบวบที่ก็สมใจปลูกเองนะ เก็บปั๊บแล้วก็เอามาทำเลยมันจะหวานนะ ความหวานก็ประมาณมีเค็มนิดๆ มีหวานจากผักจากกุ้ง จากน้ำตาลนิดหน่อยผงนัวนิดหน่อย จากกะปินิดหน่อย จ้ะ ง่ายๆจ้ะ ไม่ยาก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ